สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม War Master นะครับ ไม่รู้นะอ่านถูกหรืออ่านผิดนะ เดี๋ยวเรามา
Oh God, please, no!
ผมก็ได้ไปเล่นมา นิดเดียวเองแหละ ได้ตัวไพ่มาตัวหนึ่ง เฮ้ย มีไมค์ครับด้วยเหรอ 15,000เหรอ มาเริ่มเล่นตัวแรกกันนะ ธนูนะทุกคน เฮ้ย เจอกับด็อกเตอร์ ที่สุดโหดบ้าคลั่งนะทุกคน เฮ้ย ระยะใกล้เอง เราจะยิงธนูไปนะ น่าจะประมาณเท่านี้แหละ ความแรง 100% องศา 14 โห เต็มหน้าเลยครับ headshot ช็อต headshot เฮ้ย นี่ไง ด็อกเตอร์จอมบ้าเขายิงเข็มมาแล้ว เฮ้ย เฉียวหัวเรา ใส่ต้องเพิ่มองศาสักแล้วแหละ เป็น 17 องศา เอ้ย 16 เฮ้ย โห ไม่โดน น่าจะ 15แล้วมั้ง เฮ้ย โดนเลยครับ โห โดนยาพิษครั้งเดียว 15 องศา โดนแน่นอน ตอนนี้ด็อกเตอร์คนนี้ได้สลบแล้วครับ โห ตอนนี้เราต้องประมาณ 14 องศาแล้วกัน โดนไหมก็ไม่รู้ โห ไม่โดนด้วย ไม่เป็นไร ไม่ดูโฆษณา โอเค แล้วเราก็ได้ตัว นี้มาแล้วเราก็จะมา ต่อสู้กันนะ เดี๋ยว เฮ้ย เจอกับเจ้าตัวตลก ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ เจอกับเจ้าตัวตลกนะแล้วเราจะสังหารมัน ความแรง 100 องศา 12 นะ หวังว่าจะโดน เฮ้ย ไม่โดนต้องเพิ่มประมาณ 17เหรอ ไม่ถึงหรอกประมาณ 15 นะ เฮ้ย มันก็ไม่โดนเรา ประมาณ 15 ลองดู 15 เฮ้ย 15 ก็ไม่โดนทุกคน เราต้องใช้ประมาณ 17 นะ เฮ้ย มันก็ไม่โดนเหมือนกัน 17 องศา โดน แทงเข้าไปที่ปอด เฮ้ย headshot เลยนะ เข้าหัวเหรอ มาเนอะ มันโดนมาแล้ว มันโดนมาแล้ว เฮ้ย ไม่โดน เราโยนไปคืน โดน เฮ้ยมันโยนมาโดนไหมเนี่ย โดนไหมก็ไม่รู้เฮ้ย โอ้โหโดนหัวซะด้วย เราต้องใช้ประมาณ20เลยแล้วกันองศา โดน น่าจะประมาณ23นะ ค่อยโดน23 23ปึ๊บ โดนหัวเลย เฮ้ย มีเสียงอะไรเฮ้ย โหมียานบิน ลงมาด้วยครับ และฝ่ายที่ชนะไปก็คือเรานั่นเอง เจ้าเอเลี่ยน ได้ชนะ เยี่ยมไปเลยเราชนะ อะไรเนี่ย ไม่เอา โอเค ให้มันเป็นอะไรอะบังคับให้เราซื้อตัวนี้เหรอ โอ้ต้องซื้ออีกแล้วมาลองตัวใหม่ด้วยแล้วกัน ลองเจ้าขวัญเฮ้ยเจอกับเจ้าไพ่ มาชนะไหมมาดูกัน นักมายากล ระดับประเทศระดับโลกระดับจักรวาล เดี๋ยวเราเจอคนเรา คนอะไรวะคนตัดไม้สิ22 องศา วืบเฮ้ย เบากว่านี้ มันโยนไพ่ โห มันแยกร่างได้ด้วยนี่นะ ไพ่มันแยกร่างได้ด้วยครับทุกคน สักประมาณ19แล้วมั้ง นี่ไง หัวเน้นๆครับ มันโยนมาอีกแล้ว เฮ้ย สวยงาม19เหมือนเดิมนี่แหละ น่าจะโดนโหโดนด้ามขวานนะครับ โอเค โยนมาสิ โอ้โยนมา เฮ้ยไม่โดน โยนไปประมาณ20แล้วกัน โดนด้วย เฮ้ยมันเล่นตรงนี้ด้วยแล้วเราจะโยน โดนไหมนะ สักประมาณ21แล้วกัน โอเคโยนไปหวังว่าจะโดน เฮ้ยโดนซะด้วย โห เหลือแต่ตัว เป็นลูกบอลเลยครับทุกคน เรียบร้อย คนที่ชนะก็คือ นายดำขย้ำตดไม้ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ คลิปสั้นๆนะทุกคนหลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานนะ โอเคนะก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย